สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วเฮ็ดหยังเมีย ทำอะไร
<laughs> เอาอย่างเก่า
ไอ้หยัง
กีหนัง
ยากี้ใหม่เด้อเด้ออันที่ครบ
กีหนังซูนคู่หลากินคู่หลามา
โอ้คู่หลามาเล่นน้ำนี่สวัสดีครับ คุณลูกนะ
สวัสดีครับ
อ่ะบักหลามาเมื่อคืนนี่ เพิ่นสิไปธุระ
ครับ
บักหลาสิไปไสก่อน
ไปร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ดไปธุระเพิ่นนะครับเพิ่นได้แวะมานอนน้ำอีแม่นะครับ เฮ็ดกับข้าวถาคุณยายนะครับ ตอนนี้
ผัดผักบุ้ง
เฮ้ยเอ้าอีแม่ก็มาพอดีบาดนี่ มาแต่สายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่มาแต่ไส
อ้วนมาแต่ในบ้านมาพา ยายขี่รถเล่น
ใส่อุปาโถ ว้าว โอ้ยเอาจักรยานเพิ่นมาขี่เล่นโอ้บูบูย
ยายขี่รถเล่น
อุปาโถ โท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 
เป็นยังไงล่ะบ้านขี่เป็นอยู่เด้
โอ้ใส่ได้ใส่ได้
บ่เป็นจังไดเนาะ
ฮะ
บ่เป็นจังไดเนาะ3ล้อพุ่น
โอ้มันโอ้
4ล้อพุ่นเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยเอาไปได้จักรยานมาจากไส ไปได้จักรยานมาจากไส
ว่ามันจะ
โอ้
บอกสู่พี่น้องเขาฟังด้วยได้จักรยานมาจากไส
จักรยานนี่
เอามาจาก
ผ้าป่า
โอ้
ผ้าป่า
ซื้อไป
ให้
น้องๆโอ้อยู่ทางโรงเรียน
น้องๆ ทางโรงเรียนของ
ครูแพน
ครูแพน
โอ้ไอ้ไงได้เอามาขี่ให้พี่น้องเขาเบิ่ง
แม่นครับ
โอ้อันนี้
ใส่ได้จริง
ใช้ได้จริง
ใส่ได้จริงครับ
ปั่นเบิ่งแล้ว
บ่ตัวบ่ตัวใส่ได้จริง
โอ้เอา
ปั่นเบิ่งแล้วใหญ่เราปั่นแล้ว
โอ้ลองบีบบักกะลิงมึงดูมันดังบ่ เบ้ย ดัง ราคาเท่าใดนี่
1,600ครับ
1,600อันนี้คันนี้เป็นของไอ้ใหญ่บ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับอันน้องๆหรือพี่น้อง FC เฮาเบิ่งว่าคันสีส้มๆนี่ เป็นของไอ้ใหญ่เป็นตาย่านผู้ใดเป็นผู้โชคดีแต่สิติดซื้อไว้ให้ทุกคู่ทุกคนนะเนาะเด็กเนาะ
แม่นครับ
แต่ติดพอสิติดซื้อไว้เอาลองปั่นมึงดู อย่าไปโตนสาเลยล่ะอาจารย์ <laughs> อย่าไปปั่นขึ้นโพ้น <laughs> ปั่นลงโพ้น
คือแล้ว
เดี๋ยวตกลงเป็นจักรยานขั้นหน่อยที่เป็นคนอันผู้ใหญ่
ว้า
โอ้โทษโทษ
คนหน่อยกว่าจักรยาน
คนหน่อยจักรยานพี่น้อง
มาแห้งมาแห้ง
เอาลองปั่นมึงดู ลองปั่นให้
ปันไหนบ้านี่
ปั่นมึงดูปั่นให้น้องๆให้เบิ่งดูว่าปั่นแบบใดมาโรงเรียน แสดงว่าเมื่อไปมอบจักรยานนี่สิอันสาธิตการปั่นพาน้องๆมาโรงเรียนแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
อนุบาลเด็กคง
โอ้ เตรียมสุดโรงเรียนไปนำมาสั่นแม่ว่า <laughs> เอารุ่นพี่น้องรุ่น อย่าไปโตนสาเด้ออาจารย์บ้ยแน่นอนขนาดพี่น้องแน่นอนแน่นอน เนี่ยเป็นได
สิบ่ได้ซื้อขี่จักคันอยู่ติ
โอ้ซื้อขี่จะขั้นตัวเวลาไปอัน แก๊งแมวล่าอันหมู่จังบ่ได้ไปส่ง น้องไผ่กับอันไอ้สามจังบ่ได้ไปส่ง ใส่ได้จริงแม่นบ่ปั้นดีบ่
ใส่ได้จริงครับใส่ได้จริง
ปั้นดีอยู่บ่
ปันดีครับแต่ว่ามั้นอยากฝืดเอาน้ำมันหยอดจักหน่อย
โอ แม่นบ่แม่นเจ้าของบ่มีแห้งติ
ว่ามันบ่ทันได้เอากาบ
ของใหม่แกะกล่อง
โอ้บ่ท่านเอากาบอกว่าสันแม่ปะ
ว่าท่านกาบอกมันก็ฮะ
โอ้
มันก็ฝืดตัว
เอาขี่ไปเบิ่งดูให้พี่น้องครับเบิ่งขี่ได้ซ้ำใด เป็นแต่อันพี่น้อง FC ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้บ่
เอาเบาะลงอีก
เฮ้ยเอาบ่ลงอีกมันลงสุดแล้วเด้อาจารย์นั่นไหม โอ้ย <laughs> เอาบ่ลงอีกว่าซั่นมันเบิดหม่องก็ลงแล้วคันเอาลงบาดนี่ก็มีแต่เอาออกตอนแล้ว <laughs> ไปปั้นเอาไปไว้โอ้เอาความน่ารักสดใสของเพิ่นนะครับพี่น้องอย่าไปโตนสาเด้ออาจารย์บ่เอาขึ้นเด้ อันเอาขึ้นก็เอาขึ้นแต่รถได้คนบ่เอาขึ้นเด้
สร้างว่ากัน
โอ้เอาบู๊ยเอาแน่นอนแน่นอนแน่นอน งามเนาะงามเนาะงามบ่
สี ตาสีกับเบิ่งตาสีรถ
โอ้เบิ่งแต่สีรถ
แม่นครับ
สีทนได้
แม่น
เอาเล็กเล็กกับทนได้คือกัน
ครับ
<laughs> เอาอย่าเฮ็ดแขนจังซั่นแม่ละเวลาปั่น
เอาแกมันจงเนาะ
โอ้ยอย่าไปจอดเอาไปจอดไว้โอ้คันนี้เป็นของไอ้ใหญ่เป็นตาย่าน
ครับ
หรือของคนน้อยนะครับพี่น้อง ราคา 1,600 บาท เป็นของปฐมไว้
แม่นครับ
ที่แรกขอเพิ่น7คันเพิ่นบ่ให้เพิ่นได้ให้หาเพิ่นว่าเพิ่นได้กำไรหน่อยว่าซั่นเว้าหลอดๆจังซี่ซะ ราคามันอยู่เต็มๆอยู่ประมาณ 2,150 บาท
ขั้นหน่อยสิแพงกว่าขั้นใหญ่ครับ
คัน <laughs> มีอยู่หาคันพี่น้องทั้งหมดนะครับ ราคาคันใหญ่มีอยู่36คัน อันนี้เป็น41คันนะครับพี่น้องทั้งเบิด คันนี้เป็นของไอ้ใหญ่เป็นตาย่านเดี๋ยวพอจิติดซื้อเสียให้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเฮาได้ขี่มาโรงเรียนกันเนาะเดี๋ยวมื้อนั้นจะให้ไอ้เล็ก ขี่กับน้องๆมาโรงเรียนน้ำกัน นะครับไปแจกนะครับไอ้ใหญ่ก็สิไปไอ้เล็กก็สิไปน้ำกันสามก็สิไปแต่ว่าคุณยายบ่ได้ไปดอกเพราะว่าคุณยายเราติดภารกิจต้องดูแลสิ่งของที่ทั้งนี้
อย่ามาเลีย
ฮะ ไม่ยังมาเรียกยังบัดนี่
มันสิมาเลียหนังข่อยเนาะอย่ามาเลียหยุดหยุดหยุด
โอ้ อะ มาทำหน้าที่ของเจ้าของนะครับพี่น้องสมบูรณ์แบบแล้วไอ้ใหญ่โอ้แต่ว่าพอมักอีหลีเล็กพอมักอีหลี มันขั้นหน่อย ขี้ดีอยู่นะ
บักลาเอาไปบ้านมื้อนั้น
โอ้ยสุดยอดมากเลยนะครับอ่ะมานั่งถ่ายกินข้าวบ้านนี่กินข้าวเช้าน้องกันครับพี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวน้องกันโอ้
ขอเช้าน้ำกันครับ
ซ้อมคักโอ้ยได้ให้น้องๆบ่เนาะ <laughs> สุดยอดเลยเอามาเบิ่งทหารมาทางนี้แม่ใหญ่เผาแล้วเฮ็ดหยังสู่ลูกๆกินมื้อนี้ ที่แรกกี้หนังว่าซั่น อันที่สองเฮ็ดหยังแม่
เอาอุ่นกับข้าวน้องสามเฮ็ดไว้เมื่อคืนนี้
โอ้มื้อคืนนี่น้องสามแกงเผ็ด
แกงเฮ็ดไว้
พอดีคุณครูมากก็ได้กินน้ำกันนะครับแม่มากก็ได้กินน้ำกันแต่ว่า
วันนี้
พิเศษนอกเหนือกว่านั้นแม่หยังเกาะ เอา
<laughs> สิผัดผักบุ้ง
กับหยังอีก
กับก้อยเห็ดโขม
โอ้ลาบ
ก้อยเห็ดโขมของแม่ตีบเอามาให้แม่แม่ของยายเป็นตาย่านเอามาแตะพุ่นมา
โอ้ลาบขม โอ้ลาบขมต้มแซ่บลาบขมต้มแซ่บ
<laughs>
โอ้แซ่น้ำไปแล้วพี่น้องแซ่น้ำไปแล้ว
เทน้ำมัน
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยสิ
โอ้มันละลายไปเล็กมันละลายไปลูก
กำลังละล่ะ
กำลังละลายเอาย่องออกช่วยกันให้กินข้าวแต่เช้าครู่หลาเพิ่นสิได้ไปธุระเพิ่น
เอา
ได้กินข้าว
ไง
ใหญ่ก็สิได้ไปทำธุระ
สิได้ไปทำธุระคือกันหัวหน้าสิพาไปใส่มื้อนี้
ได้ยินข่าวว่า
ว่าไปบ้านไหนได้ครับ
โอ้ไปบ้านไอ้ไหม้
โอ จังสิแม่นบ่ ไปยามใดบ่ทันรู้จักพี่น้อง
ไปทำใดแต่ว่าตอนนี้มากินข้าวซะก่อน
แต่หัวหน้าบอกไว้แล้วว่าสิมื้อนี้สิพาไปบ้านไอ้ไหม
โอ้จะพาไปบ้านไอ้ไหมก็ได้บอก
บ้านไหมทองเด้
ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> ก็ได้ตื่นแต่เช้าบอกว่าตื่นแต่เช้าเด้อบาดนี้ว่าซั่นดอกตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านึ่งข้าวบ่ต้องเป่าไฟเพราะว่าบ่มีแห้งข้าวก็บ่ต้องนึ่ง ครับเดี๋ยวให้แม่
เอ ออ่ะ
บอกอันคู่ลาสิพัดผักบุ้งนี่สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวพ่อกัน
ไม่ใช่พ่อไปเก็บมาคือกันพุ่นน่ะ
สุดยอดด้วยความงามเลยครับพี่น้องไปยามรอบเว้าตรงๆซะพี่น้อง ไปยามรอบ ได้แต่รอบครับพี่น้อง
บ่ดื้อจักตัวได้แต่ผักบุ้งกับมาแล้วประกาศลงให้พี่น้องเขาเบิ่ง
มันบ่ถือก็ได้บ่ลง
รอบมันนั่นเขิน น้ำพ่อเขาเจ้าสูบน้ำมันออกนี่จากรอบ
โอ้ โอ้ ตำ
แต่การอีพ่อเราอันใส่อยู่ ใส่เบ็ดอยู่หั่นก็บ่ได้จักตัว
<laughs> เอาตำบักพริกไปตำพริกไปให้ลูกไป
ยัง
โอ้ไอ้เดี๋ยวให้ไอ้เล็กตำก็ได้ ไอ้เล็กตำบักพริกให้น้องก็ได้จักว่าผู้ใดเป็นน้องผู้ใดผู้เป็นอ้ายแต่ว่าผู้อ้ายน่ะเป็นใหญ่กว่าอันน้อยกว่าผู้น้อง
เริ่มตำแล้วจะทานนั่นกัน ทาน
บ่ยากดอกบ่ต้องมาเฮ็ดน้องก็สิเฮ็ดทุกกินดอก
โอ้เรามีน้ำเห็ดอยู่เรามีน้ำเห็ดอยู่พี่
ไปทุบหนัง
ไปทุบไปทุบไปทุบ <laughs> ค้อนตอกตะปูเห็นบ่
พี่ไปตอกพุ่นมึงจะมาทุบหนังนี้
มาทุบพี่ลูกมาทุบพี่มาทุบ
มึงสิมา หมดสิมาเจาะพุ่นเตรียม
บ่เป็นมดตีจอ
คว้างไว้ดอกจมไปพุ่น
มันสิลำ
มันสินั่นหมดสิมาเจาะ
พี่มาทุบมาทุบข้างนอกพี่เอาไว้ให้เราลูกเอาไว้ละ
เย็นอันเดียว
พุ่นเดี๋ยวมาพุ่น
พี่ไหมพี่ไหมน้ำน้องพี่ไหมอุ้ยน้องเบิ่งน้องดูเบิ่งน้องกับอ้ายดูบาดนี้พี่น้อง <laughs> ได้เวียกขนาดพี่น้องช่วงนี้ เอาลงขี้ดินลูก
น้องกับไปผู้ใดเกิดก่อนกัน
เอาผู้น้องต้องเกิดก่อน
เนี่ยกันว่าเกิดก่อนก็จัง ผู้น้องเกิดก่อนตีแม่นอยู่ดอกว่าเพราะว่ากันว่าอ้ายเกิดก่อนนั่นอ้ายก็ใหญ่ขึ้นหน่อยก็น้อง
<laughs> อย่าไปทุบมือเจ้าของเด้ออาจารย์ ให้ได้ย้อนเด้อบ่กินในมือคนน่ะ <laughs> โอ้นั่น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 ลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้ว ว้ยใส่ดังจักบาทในหน้าผู้น้องอยู่ทางข้างน่ะแม่
เนี่ย
<laughs> ใส่ดังกาแฟจักบาทด้วย โอ้ทุบหนังก็ได้กินย้อนอยู่พี่น้อง โอ้ยกินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิด หอยก็บ่ยั่งหนังก็ยั่ง แน่ๆๆอย่ามันพงเด้ออย่ามันพง ตัวไม่แห้ง เขาก็กำไกลๆกันเนาะกำด้ามมันนำลงแห้งปังปังด้วย
นี่ดวงที่มือ
<laughs> สิลองใช้มือ
ถือมือนี่มันเขียวเลยเด้นี่
ไม่ยัง
ซ้ำเขียว
โอ้ยมาพอสิเก็บย้อนดอกตีค่อยๆนึง เอาทุบทุบให้ได้กินเด้อ นี่เบิ่งแม่เจ้าดูแม่เจ้าให้หยัง ก้อยเห็ดขมมาสั่นพี่น้อง
ก้อยเห็ดโขม
โอ้แม่ของอันไอเล็กเอามาให้อีแม่ตีบเอามาให้ตั้งแต่
เสียบหมองเขาเที่ยวตัววังพี่น้อง
ว่า
ป่านนี้พอกินแล้ว
ลืม
ลืมกด
<laughs>
มาเปิดเบิ่งหมองเขาเสียบแต่โดนๆพุ่นทุกปนอเราเปิดขึ้นดีๆอยู่ลืมกด
โอ้แน่นอนนี่เด้อแม่ยายเผา
ลืมกด
สุดยอดเลยแม่ยายเผานี่
จังได้กิน
ประสา ทประสาท
จังได้กินเนาะกินข้าวสารเอา
เออจริงๆข้าวสารมันสั่น
มึงอย่าพูดทุบไป
มีน้อย คนน้อยว่าจังได้กินข้าวสารมันสั่น
ทุบไปทุบไป
ฮะ ทุบไปลูกว่าแซ่บบ่น้องกีหนังนี่เอาคือขาดเครื่องทุบแห้งติ ทุบแห้งติคือขาดเครื่อง
พี่
โอ้สิ <laughs> หนังขอมือนึง ซิมบาทเดียวเบิดเครื่องเส้น โอ้เอา ทุบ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  อยากให้ซิมก่อนซิมจะเครื่องเส้นก็ได้ซิมได้บ่โอ้คือบ่ทุบเอาหมดนี่อาจารย์นี่มี
บอก
โอ้ เอาซะนะ
จงไปย้ายนะ
ไม่ไหวแล้ว
เอา
ไอ้กินบ่กินจากนะ
จี้อีกก็ได้ด้วยจะเครื่องเส้น <laughs> เอาไฟใส่ไว้
คนทำงานดัง
ได้ว่าอยากกินกีหนังกับข้าวว่าซั่น เอาทุบไว้ เอา ได้เวียกได้เวียก ขี่จักรยานก็เก่ง บ้านนี้ หลังจากที่เอาคันนี้ไปมอบให้น้องๆแล้ว กลับมาซื้อใหม่เด้อจะคันยิ้มบ่ เวลาไปถ่าย YouTube นำบอดเพิ่นจังบ่ได้หมู่ไปส่ง
บ่ทันเพิ่น
ฮะ
บ่ทันเพิ่น
เอาไปยังสิบ่ทัน
จุงก็ขามห้าง
เอานำเข้าไป เอา ให้ขออนุญาตพี่น้องเฮา ให้กับข้าวกับน้ำ ถ่ายได้ก่อนยายเราไปอาบน้ำน้องหันเราว่าเดี๋ยวให้ไอ้ไง ไอ้เล็กทุบหนังไปถา ยายเท่าก่อน ถ้ามันบ่พอเมื่อกี้อีกเด้อ
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเหลือหลาดนี่กัน
ให้คู่หลานเราพัดผักบุ้งก่อนเอา
ผัดผักบุ้งกันค่ะเด้อ
คำใดคำบอกคำจาที่บ่สุภาพ
ค่ะ
บ่สบอารมณ์พี่น้องแฟนคลับ FC ช่องลำเผาตะลุวันพาเพลิน ก็ขอโทษขออภัย นะครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายป่ามือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ